โซมเพิ่นลูกพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อพี่น้อง ก่อนมื้อก็นอนมื้อมาแม่ ไปอยู่ได้นอนเลยพี่น้องเบิดคืน โอ้ย จะเกิดจังไดน้ำมันยังอุ่นอยู่เนาะแม่ อยู่สองคนสามคนทั้งน้องกิกกี้ น้องกิกกี้เป็นตากล้องให้พี่น้องเอ้ย
น้องกิกิเป็นตากล้องให้แม่พี่น้องปลาลุง พ่อบ่อยู่เนาะ
พอออกหน้า
โดย
เมื่อคืนน่ะเพิ่นก็หิวนอนเบิดคืนเลยพี่น้องเอ้ย ใส่ยมใส่ยาหยังก็คือเก่าโอ้ย อืมม่วนปากมามีแต่เลือดเนาะแม่เนาะ เอาอีกบ่น้ำ เอาน้ำไปก่อนเด้อ โอ้ย เอาเอ้ย เพิ่นก็จ่อยลงแห้งพี่น้องเอ้ย แล้วก็ต้มน้ำต้มน้ำอุ่นให้เพิ่นกินเนาะ มันฮ้อนได้อแม่ฮ้อนเด้อฮ้อนฮ้อน อืม อิงลูก อิง โอเคทางไหนพี่น้อง จ่อยลงแห้งพี่น้องเอ้ย ได้แต่สงสารเพิ่นความเจ็บความปวดก็ยังส่ำเก่าพี่น้อง ยังบ่ได้ทุเลาลงเลย จักสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเจ็บจนครบแขวครบข้างไว้ โอ้ย ลุงเอ้ยเพิ่นอยากลุกมากินน้ำเด้อแม่น้องแก้มบุ๋มบ่ได้รบกวนเพิ่นดอก โอ้ย เอาน้ำจะก่อนเนาะ อย่าตีงบ่ติดกล้อง มึงพี่น้องเอ้ย หันใจคือสิบ่ทั่วท้องนะปะลุงเอ้ย เอาบ่ได้ไปทางไหนกันแนวนี้แต่พี่น้องเอ้ยพอน้องแก้มบุ๋มบ่อยู่กะแม่น้องแก้มบุ๋มเผา เฮาสิปาไปก็บ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย อาการของเพิ่นก็สิแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ยความเจ็บนั่นยังซ้ำเก่า บ่ได้ทุเลาลงเลยพี่น้อง ข้าวน้ำก็บ่กิน
เป็นอะไร เมื่อยบ่
ข้าวน้ำยังบ่ได้กินเลย
บ่กินข้าว ก็บ่กินในจักบ่วงจักช่องพอมีแฮง บ่กินแฮงเมื่อยได้ข้าวนั่น
จับ
วันอาน้ำใส่แล้วไปอุ่นให้ในนะในหม้อหม้อหุงข้าวนะอุ่นให้
พอ
เปียกให้ไว้ เป่งน้ำใส่
ไว้
หุงคำว่านี่เราบอกกิน
ได้สายบ่มีจ้ะ
นั่นแหละ หึ ออกหน้า ออกหน้า
แจ๊กนะ
อืม
กดบ่หรือบ่ได้กด
เป็นเมื่อยพี่น้องเอ้ยหันใจอยู่บาบาบกด
ลืมโทรศัพท์มือหาอยู่เฮือนบ่ เกมมึงอย่าดื้อเด้อค่ำบ่ได้กูก็มานะเบิ่งอย่าเฮ็ด ขาดแต่อย่าเฮ็ด
ตาเขาจะว่าไปจ้ะ
หืม
ไป
ไผ
ว่าอีตาเขาจะว่าไปจ้ะ
เพิ่นเว้า
วันนี้เปลืองผ้าห่มเปลืองหมอน
ก็ย่าแล้ว
ไปยาแล้ว
ก็อยู่แล้วเนาะของเป็น
เราก็ยังไม่เฮ็ดเวียกเราเราว่าเราบ่อยู่
ไม่ใช่ค่ะใช่
เลย
ว่านอน ให้นอนก็ได้เนาะ
อยากให้เราอยู่นำบ่กลางเว้นนั่น อยากให้เราอยู่นำ
จี้ไปเถอะ
มันย่างออกไปกินนี่เด้ ไปได้ไปได้
ฮะ
ไปเมื่อราชผู้พาย
หาเธอ โทรศัพท์ ที่เอาขวัดท่านมานี่
อืม
มันไปเอ็ดขักที่ว่าบุ่มลงโอ้ย
หายหลังเลย
ตาย
ให้แต่เบิ่งกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นเว้ากับอีตามา มายังว่าซั่น
ไปกิ๊กอยู่แล้วนะ เก็บ
เฮาก็อยู่กับยายสองคนพี่น้องเอ้ย
ไป
ต้องได้ครึ่งเพิ่นไว้เพราะว่า
โอ้อยู่ออกนะ
เพิ่นอิงพอได้อิงพอได้หยังพี่น้องเอ้ย ยาเฒ่าได้หั่น
เร็วเร็วเร็ว
ย่างว่างย่างเข้าอยู่เห็นบาปกู
เออ
นั่งเข้ามานั่ง
อืมเสียงยาเฒ่าออกมาใส่อยู่ป่องเอี่ยม ก็อย่าเล่าแล้วเที่ยวไปเที่ยวมาก็อย่าละแม่เอ้ย บ่ต้องเว้าแต่เล่าดอก ดีกว่าเขาบ่มาละว่า เพิ่นก็เมื่อยพี่น้องเอ้ยเพิ่นเศร้า เส้นเพิ่นบืนพี่น้อง เพิ่นเมื่อยแฮงเนาะ กลางคืนก็สิบ่ได้นอนกลางเว้นก็แนวนี้แหละพี่น้องเอ้ยบ่ได้อยู่ได้นอนเจ็บ
ไปหาเกือบกูแม่มามันภาพไปหา
ความเจ็บน่ะเจ็บทรมานพี่น้องเอ้ย เจ็บจนบ่ได้อยู่ได้นอนนั่นแหละเฮ็ดจั่งใดซะ ทรมานน่ะลิพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
ร้อยร้อย
คือเอาหูโรงพยาบาลเพื่อนโด
ฮะ
คือเอาหูใส่กระจกโรงพยาบาลเพื่อนโด
เอามาให้นะแม่
มานอนเลยเมื่อ
หึ
มานอนเลยเมื่อ
อืมนอนแล้วเมื่อหั้นแหละ ก็อย่าลาว บ่เว้าแต่ลาวก็อย่าลาว จักสิเฮ็ดแนวใดล่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งไปเรื่อยๆหั้นแหละ แม่น้องแก้มบุ๋มก็จนมาจักลายแหละพี่น้อง ก็เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะ อีไอพี่น้องเอ้ย ไอแท้ไอว่าปะลุงเอ้ยแม่น้องแก้มบุ๋มก็ได้ เพิ่นเว้าแต่ผัวเพิ่นพี่น้องเอ้ยว่ามานอนแล้วเมื่อ แปลว่ามานอนแต่กลางคืนกลางเว้นน่ะบ่อยู่หั้นเด้ เมื่อ ว่าคนบ่เคยมีลูกมีเต้านำกันเนาะหาก็เอากัน สองสาม ปีแบบว่า ผู้ชายก็พี่น้องก็คือสิรู้ดีแล้วแหละ เขาก็บ่หนักแน่นเท่าลูกเท่าเต้าเขาเองดอก ก็อย่าเขา บ่ต้องเว้าบอกยายว่าบ่ต้องเว้าบ่ต้องเว้าแต่เขา คนเจ็บคนโซเพิ่นก็สิใจบ่ดีแหน่เนาะพี่น้อง เอาล่ะบับฮู้บ่ล่ะเด้
เห็น
บ่เห็นบ่ บ่เห็นแม่นอยู่
เห็นในในกระสอบเห็นกระสอบอยู่ขวด
สอบบ่
แต่กระสอบนะลูก
เอาเห็นก็อยู่อยู่ขวดก็เห็นกระสอบ
บ่เห็นก็อยู่ขวนลูกเอาตังค์น่ะไปง้อยลูก <coughs> เฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ยเบิ่งแยงไปนี่แหละพี่น้องเอ้ย พี่น้องคลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากไปเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อพี่น้อง ฝากเบิ่งฝากชมต่อไปพี่น้องเอ้ยสบายดี